คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชนนะครับ สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้จะมาอยู่ในเกม Wild Bandito นะครับผม มาในทุนกันที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทครับวันนี้ ไปครับปรับ bet เป็นที่ แปด บาท ไป หนึ่งพัน ยาวๆ เหมือนเดิมเรื่อยๆเรื่อยๆ มาจะมาหรือเปล่าเกมนี้ ศูนย์จุดสี่เองเหรอโอ้ มามา ศูนย์จุดแปดแล้ว ทำไมได้แค่ ศูนย์จุดแปด เองอะ ไปต่อครับ อืม หนึ่งจุดสอง บาท ไม่อยากดีใจเลย แต่ถ้า scatter เข้ามันก็จะดีใจหน่อยๆ โอ้โห ถ้ามันลงมาอีกหน่อยนึงได้เลยอะทุกคน รอบนี้มันต้องมาแหละ แก้ตัวเมื่อกี้ ไม่มาอีกแล้ววะ อะไรกันวะครับเนี่ยทุกคน อืม ศูนย์จุดสี่ ฮัลโหล ศูนย์จุดแปด ไว้ ก็ได้แค่บาทเดียวเหรอ อืม สองจุดสี่ ครับ กดไปแปดบาทได้ สองจุดสี่ ทุกคน ไม่ได้เลยวะ เฮ้ย เงียบ เงียบอีกแล้ว วาย สองตัว สามสิบสาม บาท โอ้โห หมดละ สามสี่ ไปต่อครับ มาหรือเปล่า มาไหมครับ โอ้โห เลยไปไหน เลยไปไหนกันครับเนี่ย ทำไมมันไม่มา โอ้โห มันจะเป็นเกมที่น่ารักที่สุดในโลกเลย ถ้ามันเข้า scatter นะ โอ้ย สวยครับ สวยครับอีกแปดบาท เฮ้ย สองร้อยห้าสิบหก แตกว่ะ มาว่ะ สองร้อยแปดสิบแปด ตอนนี้เราก็จะอยู่กับเกมที่น่ารักที่สุดในโลกเลยนะครับทุกคน แตกแบบนี้กลายเป็นเงินรางวัลเมกะว่ะ ไปต่อไปต่อไปต่อ อืม สี่จุดแปด หมดแล้วเหรอ โอ้โห จบแล้ว ไปต่ออย่าหยุดยั้งครับ เลยสักพักหน่อยปรับเบ็ดดีไหมเนี่ย ไม่มาเลยวะ scatter ไม่เข้าเลย เอ้ย แต่ถ้ามาแบบนี้เรื่อยๆมันจะดี มันจะดี อืม อย่าเพิ่งหยุด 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 อืม เก้าสิบบาท โอเค ต่อครับ ต่อครับ ศูนย์สี่ว่ะ โอ้ย จบแล้ว สี่จุดแปด บาท เฮ้ย โอ้ย วายวะ สี่จุดแปด เอาเรื่องครับ ห้าจุดสอง เอาเรื่องได้ป่าวะ ไม่เอาดีกว่า เสียอีกแล้ว เงียบ เงียบเลย เงียบเลย มาหน่อยครับ มาหน่อยครับ น้อยเกิน น้อยเกิน น้อยเกินไปละ โอ้ย สองจุดสี่ อื้อหือ แค่นี้เองเหรอ จบและที่รอคอย รอคอยและรอคอย เอ้ย รอคอยและลอยคอ ก็ยังคงไม่มาครับ หืม เริ่มเสียแล้วอ่ะ เริ่มเสียรัวๆ เสียแบบนี้ ไม่มาแบบนี้ ปรับเบ็ดแล้วครับ ปรับเป็นสิบก่อนละกัน ไปครับ เยี่ยม ต่อเรื่อยๆ ต่อเรื่อยๆ มันจะฟุกให้ไหมเนี่ย โอ้โห ไม่มา มาไหม เออ วายอีกตัวหนึ่ง อ๋อ ทำไมไม่ได้อ่ะ โอ้ จบแล้ว ก็นึกว่าจะแตกให้ซะหน่อย scatter ก็ไม่เข้าเลย มาให้ลุ้นรอบเมื่อกี้ สงสัยมันโดนบ่น มันก็เลยหน่อยนะครับทุกคน อืม ห้าสิบเก้า ปรับเป็ดอีกแล้วกัน ไปครับ ยี่สิบบาทกดเองเลย นะ ถ้ามานี่โคตรหล่อเท่นะ มาไหมครับ อื้อหือ เลยอีกแล้ว วาย สามสิบหก อืม ห้าสิบ เฮ้ย อะไรกันครับ มาแบบโคตรงงโคตรๆมาแบบไม่ได้ตั้งตัว เมื่อกี้ก็นึกว่ามาแค่ห้าสิบแล้วก็จบ อะไรกันครับเนี่ย เหยียดแค่ งงอีกแล้ว งงอีกแล้ว เฮ้ย มาเรื่อยๆ มาอีก อืม รอบแรกก็ไปแล้ว เอ้ย สามสิบ สิบสองครับ เฮ้ย สิบสอง ไป เจ็ดครั้ง อืม แปดสิบสี่ว่ะ เฮ้ย สองร้อยสี่สิบ ไม่ ห้าสิบสี่ สี่สิบ อือหือ รัวๆ หกหก โคตรเอาอ่ะ โอ้โห สี่ร้อยแปดสิบสี่ ครับทุกคน โคตรเอาเรื่อง ไปต่อ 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 อือหือ เมื่อกี้ครั้งเดียวก็อิ่มเลย ต่อครับ มาไหม หมดแล้วเหรอ เฮ้ย เออ นิดนึงก็เอา มาก่อน เอ้ย สามร้อยสิบสองว่ะ โอ้โห โคตรเอา สามร้อยแปดสิบสี่ ใหม่ไหมครับ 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 เฮ้ยหมดแล้วแต่ไม่เป็นไรครับก็บวกเยอะแล้วนะทุกคนก็ได้เก้าร้อยเก้าสิบบาทเลยนะครับอือหือ กดเล่นอีกนิดนึงมาไหมไม่มาก็กดไลค์แล้วก็กดซับเฮ้ยไม่ห้าสิบเจอใหม่คลิปหน้าครับทุกคน ขอบคุณครับ